กะเพรามะเขือใส่ลงไป
เอา ตักใส่ เต็มสูบรส พอน้องออมเฮ็ดเองสูตรพอน้องออมใส่ปลาแดกพร้อม คำไง อืม อืม ได้แล้วมันแซ่บมั้ง แซ่บ มันขนาด โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน น้ำ
สวัสดีครับคือเราครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บด้วยพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมามื้อนี้พ่อออมได้หนูนาหนูนา ตัวไงนี่พี่น้องพ่อออมเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยละ หลังจากที่พ่อออมเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยพ่อออมไปใส่น้ำมันไปจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อใส่น้ำมันพืชไปจักหน่อยนึงเครื่องแกงพ่อออมก็ตำเสร็จเรียบร้อย ตำเองขั้นตอนการตำก็บ่ได้ตำให้พี่น้องมึงเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่พ่อออมตำเสร็จเรียบร้อยก็ลงไป คั่วกับน้ำมันจักหน่อยให้มันหอม หลังจากที่พ่อออม ได้หนูมาแล้วก็ที่คั่วคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ก็ยังมาผัดครับผมผัดแบบนี้แหละหลังจากที่พ่อออมมีคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่หนูลงไปครับผมเบิ่งพี่น้องเบิ่งหนู ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยหนู สุดยอดเลย คั่วให้ เข้ากันพี่น้องคั่วให้เครื่อง พริกเข้ากับหนู ฝากกันด้วยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมมันมากกดไลค์กดแชร์กดแชร์พ่อออมเนี่ย
บ่มีเหล้า ก้อยเหล้า
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ตามด้วยน้ำล้างโคกจักหน่อยพี่น้อง พ่อออมใส่หลายจักหน่อยใส่หลายอย่างอย่างที่หนูมันตัวใหญ่พ่อออมใส่แล้วไปให้น้ำมันพอดีไปได้พอดีนะ เพราะว่าหนูมันตัวใหญ่ งานมันบ่สุก หลังจากนั้นนี่ปิดฝาทิ้งไว้บัดนี้พี่น้องปิดฝาทิ้งไว้แล้วก็ ปึ๊บเปิดมาก็ดีประมาณนี้ครับผม โอ้ล่ะ หอมขนาดนี้พี่น้องเนี่ยอยู่ใกล้อยากให้พี่น้องอยู่ใกล้ๆทะลุจอไปหาหมด หลังจากนั้นให้พี่น้องใส่ผักด้วยพี่น้องเด้อผักพ่อออมเตรียมไว้แล้วหอมบัวกะเพรามะเขือใส่ลงไป ตามที่เฮามีแหละพี่น้องง่ายๆบ้านเฮาหากินง่าย อยากกินหยังก็ได้กินพี่น้องแต่ว่ามันขาดอย่างเดียวมันก็บ่มีเงินมีทองใช้เนาะคันอยู่บ้านเฮาก็ได้ผู้ใดพอเพียงแล้วก็ใครแน่ ผู้ใด คันได้พอเพียงแล้วก็จะหาไป แต่สำหรับพ่อน้องออมนี่ บ่อยากไปหัวมันแล้วพี่น้องคันมีเงินมีทองอ่ะ เอาพี่น้องหลังจากที่ ใส่ผักไปแล้วก็พ่อน้องออมเป็น
ใส่น้ำปลาร้าได้พี่น้องเด้อ ส่วนน้อยๆสูตรพอน้องออม ง่ายๆ ไม่ต้องไปคิดที่ตอง อืม แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บไป ใส่บ่แซ่บ ตามด้วยผงปรุงรสจังไหม ไม่ต้องมาใส่สีมือไว้ไหนนะ อืม นี่นะ คนบาดเนี่ย โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ปลามาหนึ่งเนาะ มันประกบเครื่อง หัวหนูสูตรพ่อน้องออมแต่ว่าฟักเป็นตอนนี้ไม่ได้ฟักมึงนี่พี่น้อง ง่ายๆใส่ลูกเขียป้อม บรรยากาศบ้านเขาก็มีเสียงไก่เนี่ยเสียงเปิดเพลงเนี่ยพี่น้องแต่ว่าไอ้ ช่วงนึงเนี่ยพ่อน้องออมที่ซิ่งเราดอกเพิ่งหุ่น สุดยอดเนี่ยเนี่ย หัวหนูนาบ้านเขาสุดยอดแล้วน้ำแดงลงตรง เอาไอ้พ่อออมชิมก่อน อืม อืมปลาเดี๋ยวมันแซ่บพี่น้องแซ่บอยู่ตากล้องกับเขาแม่กับดิสั้นเนี่ย ไปแซ่บๆกันพี่น้องบ้านเนี่ยพุ่นละเบิ้งพุ่นละ กดละลาแล้ว แซ่บครับบ่เนี่ย แซ่บๆกันพ่อน้องออมครับมาบ่เนี่ย เอา ตักใส่ หัวหนู แซ่บ เต็มสูบรถ น้ำบาดเลย น้ำพร้อมเอา สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาเรียบร้อยพี่น้องบาดเนี่ยหัวหนูพ่อน้องออม กับบรรยากาศ ต้อนรับช่วงปีใหม่พี่น้องอาจจะมีเสียงเพลงแน่อีกหน่อย ตุ้มๆแน่หน่อย พ่อน้องออมกับว่าแน่ใจว่าที่เข่าหรือบ่เข่าเด้อแต่ว่า เฮ็ดแล้วแล้วก็อยากกินเนาะพี่น้อง น้ำ หัวหนู พ่อน้องออมเฮ็ดเองสูตรพ่อน้องออมใส่ปลาแดกพร้อม คำไง อืม อืม ได้แล้วมันแซ่บมั้ง แซ่บ มันขนาด โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อืม อืม อืมนี่บ่นี่บ้านมันเขานะฮะก็ มีเสียงกอกเสียงไก่ น้ำ เจียว มาเนี่ย เข้าเต็มกล้องแล้ว เข้าไหม อืม จับ อืม โอ้มาหอดบ้านหอดจ้องเลย กินข้าวแซ่บไปน้อง อยากกินยังไม่ได้กิน หา หากินไง โอ้หอน หอนครับโอ้ โอ้ อายมันมัน บรรยากาศก็ข้างของง้อพี่น้องง้อกับ แม่นี่ก็อยู่ออกลูกเลยถ่ายอยู่ ถ่ากินน่องก็ได้กินบ่บ่ที่ทันบ่บ่ ทันอีต้มน่องไว้สู้พี่สู้น้องเบิ่งเนี่ย อืม พี่น้อง อากาศบ้านเฮาดีๆพี่น้อง พอดีกำลังพอดีเลยจำเนี่ย หนูมันขนาดเลย ยอด บ่มีกุยมีข้าวเลย สุดนะ หนูกับมันอยู่ อืม อืมเฮ้ยมึงมึงนะ ตับหนูตับหนู อยู่ข้างล่างพี่น้องเลย น้ำ ว่าง เสียง เอาพี่น้องบ่เนี่ยมันตัดเพื่อนเอาความเฮ็ดเดี๋ยวพี่น้องมึงเนี่ยต่างกินข้าวไปน้ำ นี่เด็กปล่อยงัวไปเลี้ยงเรื่องมันพี่น้อง แต่มองนะบุญเนี่ยเรากินข้าวอิ่มปล่อยความไปปล่อยงัว เพราะเอาพี่น้องมาได้พี่น้องเด้อ เออ แซ่บพี่น้อง นี่บุบบุทำหลายเติบตัวตัวหนึ่งตัวใหญ่ สุดยอดในการ อาหารบ้านเขานี่ไง อยากกินนะก็ได้กินพี่น้องคันมันเรียกได้เพราะน้องบ่อยากไปหัวที่กรุงเทพก็ได้ ไม่ได้ออกจากบ้านนะ นอนหาเงินหาคำ หาเงินคำพี่น้อง สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อทุกหม่องทุกบอล ต่างประเทศในประเทศก็ได้ พอออมกินเขาแล้วก็จะได้ไปปล่อยงัวเลี้ยง มื้อนี่ ตั้งแต่มาพอออมมาใช้เช้าเมื่ออยู่พี่น้อง หวานนี่ก็ถมดิน นี่ก็ยิไปปล่อยงัวเลี้ยง ก็กลับมากับที่เมื่อวานเห็นนะจ๊ะ ยืนจังมาติดตามรับชมนำกันว่าพ่อน้องออมมีพาพี่น้องเฮ็ดหยังสู่พี่ทุกน้องเบิ่งเนาะ เอาอีพี่นางเจอกันไหมเด้อพี่น้องเด้ออีพี่นี่ขอให้พี่น้องร่ำรวยสุขทุกคนสวัสดีครับ